น้ำไหลเชี่ยวแรงมากเลยครับ ดูสิครับทุกท่านครับผมอันตรายมากเลยนะครับ โอ้ปลาเยอะแยะเลยครับทุกท่าน โดดเต็มเลยครับนะครับ เป็นปลาขาว เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ก็เสียงดังไปหน่อยนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ยินเสียงของกับผมนะครับ เพราะว่าน้ำกระแสน้ำแรงมากเลยนะครับ เขาก็ชาวบ้านเขาก็ออกมาหากิน อยู่ประจำนะครับผม ทุกวันทุกวัน โอ้ปลาเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูสิครับทุกท่านครับ ปลาโดดเต็มไปหมดเลยนะครับ มีพวกปลาตะเพียนปลาขาวนะครับ โดดเต็มไปหมดเลย ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ ไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับ มีแต่ปลาทางนั้น กระโดดเต็มไปหมดเลย ดูสิครับผม ว่าน้ำเชี่ยวขนาดไหนนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะเชี่ยวมากเลยทีเดียว ปลาก็ กระโดดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็ นี่เขาแค่ปล่อยแบบ ยังไม่เยอะนะครับ ถ้าปล่อยเยอะก็ น้ำ ด้านล่างก็จะเยอะขึ้นไปตามนะครับ เห็นไหมทุกท่านปลากระโดดต่อหน้าเลย เพราะว่าปลาเขาจะ ทวนน้ำนะครับผม ถ้ามีน้ำไหลอย่างนี้เขาก็จะทวนน้ำกัน ขึ้นไปหาที่วางไข่หรือว่าหาที่อยู่ใหม่นะครับ ดูด้านใต้สิครับ นี่ผมก็จะ พาทุกท่านดูด้านบนของ เขื่อนหรือว่าของฝายยางนะครับ นี่ก็คือใต้สะพานข้ามฝายนะครับ เป็นฝายยางสร้างได้ 3-4 ปีนี้ครับ ยังไม่นานนะครับ ชาวบ้านเขาก็มาหากินประจำแหละครับผม เขาก็มาหว่านแหกันเนาะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในครั้งนี้ครับ ผมก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมจะได้อัปเดตให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันต่อไปอีกนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ